วันนี้ทำไมช่วงนี้ขี่รถกระบะ
ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่
เอามอเตอร์ไซค์ไปไหน
มอเตอร์ไซค์แม่ขี่ไปทำธุระ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยววันนี้จะให้เจ๊เขียวขับรถ
วันนี้
เดี๋ยวผมจะไปกับสายันนะ
ถูกโบกกลางทางเหรอ
<laughs> ถูกโบกกลางทางครับ เดี๋ยวพอดีตำรวจตั้งด่าน <laughs> พากันหนีไปเดี๋ยวให้เจ๊เขียวขับรถนี้ไปบ้าน ขับรถผมไปบ้านแล้วผมก็จะไปกับเอ้ยนี่ไปขี่พี่อยู่นี่ละ เดี๋ยวผมก็จะไปกับสายัน ปิดไหมปิดไม่สนิท
จริงเหรอ
นั่นละ เดี๋ยวจะพาสายันไปซื้อเหล็กครับผม รถแรงนะ โอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้ได้ปลดเบรกมือไหมเจ๊เขียวเนี่ย ไป
แฮมแฮม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เอาคันนี้มาบ่
<laughs>
โอ้เท่จังเลย
เอาไปซื้อเหล็กซะหน่อย
โอ้ยน่ารักจังคันนี้ ไอ้ยะ
ไอ้เขียวปิดตึ้มเขาบอกว่า
บอก
อันนี้เขาบอกว่าประตูจะพังเลยไม่เกี่ยวหรอก
<laughs>
จะพังเพราะคนปิดนี่แหละ
เฮ้ยแอร์เย็นด้วยบอก
เย็นครับ
ว้า แน่นอนแต่ว่า
เปียกเปิดเกียร์หนึ่งเอง
นะ
ดูอันนี้แค่นี้เปิดแค่นี้
นี่ขนาดไม่มีฟิล์มนะ ถ้ามีฟิล์มนี่เย็นเจี๊ยบเลยแหละมีแต่ยุงบ่
ครับ มีแต่ยุง <laughs>
น่ารักดีนะ
ครับ
อันนี้อะไรซูซูกิบ่
ซูซูกิ มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งเลย
ครับ
โอ้โหได้
<laughs> ของฟรีของฟรี
จับอะไรนะรางวัลบ่
ครับ
ทวีโชคใช่ไหม
ครับ
เป็นชื่อใครชื่อพ่อหรือชื่อแม่
ชื่อแม่
ว้า คันนี้นี่ได้ฟรีนะ
ครับ
จับอะไรนะออ
ซับทวีโชค
มทรัพย์ทวีโชคใช่ไหมของธกสครับ
ครับ
นี่ไงรางวัลที่หนึ่ง
เหลือ4ประตูยังไม่ทันได้
อ๋อ10 ตัวไว้ให้มงคล
<laughs>
<laughs>
ต้องรอต้องรอ
อันนี้รถประจำของคุณพ่อใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ เฮ้ยมันแรงกว่าคันเขียวนั้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
มัน ยังไงนะพี่บอกยาก
แต่มันเล็กเครื่องมันเล็กเนาะ
กับเครื่องเล็ก รถขนฟาง
รถคนฟาง มีกี่เกียร์คันนี้มีกี่เกียร์นี่
ซื้อมา 5 เกียร์ครับ
5 เกียร์ป่ะ
ห้า
เฮ้ยอะไรเบรกป่ะ
เสียงอันนี้ไอ้คลัต ลูกปืนคลัต
บอก
ครับ ใช้นานแล้ว
นะ
เริ่มจะไปบ้านเก่าแล้ว
ไปบ้านเก่าเลยป่ะ พาพี่ไปไหนเนี่ย
ครับ
พาไปไหนเนี่ย
พาไปส่งตำรวจ
<laughs> ไอ้นี้ตำรวจมาเมื่อกี้เองโอ้
นี่แหละต้องพาพี่ไปด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเขาโบกเขาอะไร
บอก
แล้วถ้าเราคนเหล็กนี่เขาจะว่าอะไรไหมเขาพาผ้าแดงมาด้วยดิ
อืม ไม่ว่าหรอก
นะ
อืม
ถามหาประกันหาอะไรเขามีอยู่ดิ
ไม่ให้แต่ภาษีอยู่อะ
ภาษีก็ต่อแล้วเด้อ
โอ้ไม่เปลี่ยนได้หรอก
ตามหาคู่มือรถอีกกวนนะ
โอ้ไม่ต้องถามหาหรอก
ตามหาได้ขนาดนั้น
อืม
เดี๋ยวถามหาจริงนะพี่
บอก
ต้องถ่ายเป็นสำเนาเป็นอะไรไว้เขาอะ
ก็บอกเขาว่าโอ้รถผมส่งงวดยังไม่หมดเลยว่างี้
ตอนนั้นขัดพ่อผมมีครบทุกอย่างแล้วก็ยังถามหา
บอก
สำเนา คู่มือรถ
ยับจะนะ
โอ้อะไรจะขนาดนั้น
พี่ชอบบอกโอ้ผมส่งงวดยังไม่หมดเลยครับ <laughs>
โอ้โมจะนับเลยไกร
แต่มันก็เงียบดีเนาะ
ครับมอไซค์มาห่อเลย ยุงก็เยอะอีกไม่ได้ขี่ตั้งนาน
เปิดกระจกไว้
อันนี้หัวอะไรหัวอะไร
ไหน
โปรเฟียเลย S700
โปรเฟีย
เนี่ยโปรเฟีย
ครับ
ละออเถอะ
ละออแท้
เอ็นพี่นั้นเมื่อวานบอกให้ใส่หัวโปรเฟียไปว่าเติมอีกไม่กี่หมื่น เทเลอร์เนี่ย
อ๋อโอ้โหโปรเฟียมใช่
นี่นะ
เป็นแสนนี้
เกือบ
นั่นแหละ
80,000
ก็ตามสภาพด้วยเนาะ
ครับ 80,000 เจ๊บอกถ้าพวกหัวสิงไฮเทคพวกสมอสมอถ่ะ พวกสิงไฮเทคพวกอะไรนั้นถ้ามัน50,000 60,000แล้ว
อ๋อ
เติมเงินอีกหน่อยก็ได้โปรเฟียเลยใช่ป่ะ
บอก
ครับ ผมก็ดีใจคิดว่าแต่ S700
<laughs> โอเอส700ก็แพงอีกแล้ว
เพลงเลย200,000 กว่า
นั่นแหละ
ถ้าเชียงกงก็ แสนกลางๆไป
อืม นี่ใส่แต่สมอก็พอแล้วสมอก็โลจน
สมอนะ
หัวเหมือนพี่เสียนนท์ก็หล่อนั่นนะเนาะ
ครับ
สมอเงินสมอทอง
นั่นก็ได้สมอนะ
สมอ
แล้วสิงไฮเทคล่ะ
ซิงเทคก็จะเป็น รุ่นก่อนนั้นเนาะมันจะเป็นไอ้ปีกนกอ่ะ
อีกนก
เออ
หัวก็เหมือนกัน
หัวคล้ายๆกันแหละ ปีกนกปีกนกที่จะเป็นโลโก้เขาจะเป็นปีกนกข้างหน้าใหญ่ๆนะ
อืม
ปีกนก
แต่ของพี่นนท์จะเป็นอะไร
สมอนะ
อ๋อสมอไอ้รูปนั่นนะ
รูปสมอทองสมอเงิน
อืม
มันก็มีสมอเงินกับสมอทอง
สมอทองไม่ค่อยเห็นนะเห็นแต่สมอเงินเยอะกว่า
สมอทองน่าจะหลังหรือเปล่า
สมอทองหลังเลย
น่าจะ
แต่ส่วนมากผมเห็นแต่สมอเงินนี่เยอะมากเลย
สมองเงินเนาะ
ครับเยอะเลยที่เห็นเห็นนี่ก็สมอเงิน
เยอะ อืม
สมอทองไม่ค่อยมี เนาะ
เนาะ
ครับ
แพงวะ
ไม่ ค่อย ไปซื้อเหล็กก่อน3 เส้นเหล็กแบนนี่
ซื้อเหล็กเหรอ
ครับเดี๋ยว
อันนี้เหล็กไปทำอะไรเนี่ยทำ
จะตัด เดี๋ยวผมจะให้เขาทำหน้าแป้นเดี๋ยวว่าเลย
เป็นอะไร
ตัดหน้าแป้น นี่เด้ตกปลาอีกแล้ว
ตกปลา อู้ ดีแท้ <laughs> แจ๋วแจ๋ว โอ้10 ล้อนี่ก็ โอ้เขาทำอะไร เขาจอดหลบตำรวจได้บอก
ครับ
โอ้ตั้งดีมากเลยแถวนี้ตั้งได้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเลย
ผมมัวแต่ไปนั่งคิดว่าจะออกแบบยังไงตัววาง
ตัววางอะไรวางเครื่องเหรอ
เครื่องผมออกแบบไปตอนแรกออกแบบอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วคราวนี้ มาหันดูตรงนี้เอ้าไอตัวปากมันอยู่ไปลึกเกินนี่ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะย้ายตู้ไปข้างในข้างในก็ชุด
วางนั่น
ตัวลูกสูบก็ยาวไปข้างใน
อืม
ครับแต่ก็ต้องอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่งั้นก็ วางปากไม่ได้
อืม
พี่นุ้ยก็มาเมื่อเช้า
มาด้วยวะ
ครับขับหกล้อมา
โอ้ขับรถดำมาเลยล่ะ
ครับ ขับรถดำอีกฝั่งยังอยู่ได้ตรงนี้
อืม
ฟาง
เสร็จทำเสร็จแล้วมาอัด
มาอัด
รีบทำให้เสร็จไป จะได้อัด
<laughs> เหลือตัวร่อนข้าวอีกแล้วมันจะนานก็ตัวร่อนข้าว
เอ้ยทำตัวร่อนข้าวด้วยปะ
น่าจะทำอยู่
โอ้แจ๋วเลยนะถ้าทำเนี่ย
ต้องทำแล้ว <laughs> ต้องทำ เอ้ย
เออ ตาย้อนสอนด้วยเห็นตายสิ
ตาวันนั้นหรือเปล่า
<laughs> พี่หลวดครับพี่หลวดอยู่ข้างหน้า ยูเทิร์นเขาก็ไม่มีด้วยนะเนี่ยเขาฉลาดมากเลย
เขาน่าจะซื้อไว้แล้วซื้อไว้ไม่ให้ทำ
ไม่ให้ทำยูเทิร์นหรอ
ครับน่าจะทำใกล้ๆตรงนู้นเลยนะตรงใกล้ๆป้อมเลย
เออ
หรือไม่ก็ทำให้เลยป้อมนิดนึงแล้วก็อยู่ด้วย
<laughs>
<laughs> ก็โดนเหมือนกัน ทำบาปกันเกินนะพี่นะ
ไปถึงแล้วครับร้านเล็ก ร้านเหล็ก
ไม่รู้จะมีเหล็กที่เราจะซื้อไหม เหล็กรางหน้าสี่กับหน้าสาม
หน้าสี่หน้าสาม
ครับ
โน่นเห็นไหมโน่นด่านอยู่ข้างหน้า ตอนกลับเราก็ต้อง ถอยเรานี่แหละกลับถอยเลยครับถอยเลย
ถอยนะ ไม่ขับย้อนสอน
<laughs> ไม่กลับย้อนสอนนะถอยเอาครับประมาณ2 กิโล
โอ้โหในหัวโปรเฟียแบบนี้
เนี่ยโปรเฟีย
มันสวยนะสุดสมอสวย
นี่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 วิกเตอร์นี่สวยนี่ นั่นนะ
เออนี่สวย
นี่ดูมิเนเตอร์ แจ๋วแจ๋วเลยแหละ โอ้ เหล็กร้านใหญ่นะร้านเนี้ย กอทวี ชื่ออะไรนะเสียนะงี้ป่ะ
ครับ เมื่อตื้อเลยถอยไปเยอะอะไรครับ มองข้างล่างนี่ ถอยชนตู้กันนะ นี่ ไปตัวนี้ให้ก่อน
ไปถึงร้านเหล็กแล้วพี่น้อง ไอ้ที่นี่เขารับตัดเหล็กด้วยป่ะใช่ไหม
ครับรับตัด
รับเจาะเงี้ยนะ
เหล็กราง
ซีนซีนั่นไงซีนซีใช่เฮ้ยนั่น
เหล็กรางอยู่ฝั่งไหนพี่
เลเซอร์
อะไรนะคะ
เหล็กรางหน้าสี่
รางน้ำอยู่ค่ะ
นู่น
รอดูครับว่าสายันจะซื้อเหล็กแบบไหนนะ อ๋อนี่เหล็กเขาเรียก เหล็กฉากก็เหล็กแผ่นบ่ อ๋อเหล็กฉาก โอ้เหล็กเยอะเลยเนาะ ผมไม่เคยกระนุย ถ้าผมไม่เคยกระนุยถ่าย ผมไม่เคยเข้ามาเลย
อันนี้หน้าอะไร
บอกนะ อันนี้สองอันนี้สามอันนี้สี่ค่ะ
แต่มีทุกอย่างเลยเนาะที่เนี้ย
อันนี้
ใช่
สี่ทำไมมันน้อยเลย
สี่ห้าหก
นี่หก
อันนี้ห้า
ห้า
อันนี้หก
โอ้ นี่
อันนี้เอาไปทำอะไรแท่นเครื่องเหรอ
ครับ แท่น
แท่นวางตัวอัดฟางนะ
ครับมันจะหนาไหมแผ่นนี้
หนาเลยดีเนาะ
อันนี้หนาไหมล่ะ
อันนี้หนาเท่าไหร่นี่
6 มิล
เจ็ดค่ะ
ครับ 7 มิล
7 มิล
อันนี้หน้าสาม ไม่คือ เนี่ยเส้นละเท่าไหร่ครับอันนี้
2,268 บาทค่ะ
2,200และอันหน้าสามนะครับ
หน้า3 1,750ค่ะ
เกือบหมื่นแล้วดูซอส
<laughs>
ได้
เฉพาะเหล็กฐานนี่ก็เป็นหมื่นแล้ว
มันพอจะหักไหมเนี่ย แล้วก็หน้าห้านะครับ
หน้าห้า3,318
นี่ใช่ไหมหน้าห้าเนี่ย
บาทค่ะ
โอ้3,000
3,300อันนี้เท่าไหร่นะ2,000เท่าไหร่นะ
ตัวนี้2,268ค่ะ
2,268หน้า7 มิลใช่ไหม หน้า4
นี่ถ้าคนไปตำรวจจะจับนะพี่ตรงนี้
ตำรวจตั้งด่าน
ตั้งด่านอยู่นี่
โอ้
หยับจะนับ
เซ็งเลย เอาอันนี้หนึ่งเส้นแล้วก็อันนี้สามเส้นครับ หน้าสามสามเส้น
ว่างน้ำ4 นิ้วหนึ่งเส้น
ครับ
3 นิ้วสามเส้น
ครับสามเส้น
เท่าแก่สั่งเอาสั่งเอาเลยครับเท่าแก่
สามเส้น
แล้วก็เหล็กแดง
ใช่เขามีรถส่งด้วยเหรอ
มีค่ะถ้าพี่จะให้ไปส่งแต่ว่าต้องรออีก
แต่
สักพักหนึ่งอ่ะเพราะว่ารถเข้าไปส่งของอยู่
ส่งฟรีป่ะครับ
พี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
บ้านอะไรใหญ่
นาราน
อะไร
เราจะได้ยูเทิร์น
เดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้ค่ะ
ได้ย้อนสอน
<laughs>
ผมว่าแล้วไม่ได้จอดรถข้างฝั่งนู้นนะแล้วก็วิ่งมาแล้ว
ให้เขายกไปให้บ่ให้เขาแบกไปให้บ่
จะให้ไปส่งให้ไหมล่ะหรือว่ายังไง
ขับไปก่อนพี่เดี๋ยวดูเหล็กอันอื่นก่อน
กระนุยเย้
พี่แล้วถ้าเกิดพวกตัวไอนี่มันแพงไหมพี่ เนี่ยถ้าเป็นแบบเส้นหนึ่งเลยอ่ะ
มัน ที่ร้านมันไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
ใช่ตรงนี้เป็นเศษที่เขาใช้แล้ว
ครับอ๋อ
เหล็กเส้นเหล็กมีทุกรูปแบบเลยนะทีเนี้ยโอ้นี่ตะแกรงก็มีด้วยเนาะ ตะแกรงก็มีขายนะนี่
อันนี้เส้นเท่าไหร่นะครับ
อ่ะก็รอติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง
ทำส่งรอนำ
ตัวนี้นะ สองล้อนำว่าสายันจะได้เหล็กตัวไหนไปบ้างครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ